<laughs> ฉันกำลังพายเรืออยู่นะจ๊ะ <laughs> สวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องชาว DZee Gamer ด้วยทุกคนนะครับ กลับมาอีกครั้งกับเกม Cookie Run Kingdom นะฮะ ตอนนี้เราก็อยู่กับน้องคุกกี้รสมะม่วงนะผมรสมะม่วงนะครับ <laughs> เพิ่งได้มาใหม่เลยนะครับตัวนี้พลังก็นี่นะครับผมอัพไปแล้วนะครับอยู่ที่เลเวล38นะครับตอนนี้พลังต่อสู้ก็ 10,000 กว่ากันเลยทีเดียวนะครับแถมพลังโจมตีก็เยอะมากนะครับ 8,500 my god เอ้ยนี่สามารถอัพเลเวลได้ด้วยเลยนี่จัดไป very good เลยครับ นี่ครับตอนนี้ยังขาดการอัพเลเวลอยู่ตั้งหลายตัวเลยนะครับนี่คุกกี้รสอะไรเนี่ยจิ้งจอกเก้าหางนะครับคุกกี้นารูโตะนะผมเรียกตัวนี้ <laughs> นะครับยังขาดอยู่อีกเยอะเลยนะครับอัพเลเวลไม่ได้นะครับมีอยู่นิดเดียวนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปเล่นเก็บ ดาวกันก่อนดีกว่านะครับ อ๋อนี่เสร็จแล้วนี่ขอเก็บนี่ก่อนได้มา200กว่าแน่น้ำพุล่ะน้ำพุก็ได้มาเยอะอยู่นะครับผมตอนนี้ผมก็เลเวล30แล้วนะครับเล่นมาเรื่อยๆนะแป๊บเดียว30แล้วนะครับ เร็วมากนี่ก็สร้างไว้ก่อนนะครับ เพิ่งเล่นไปตั้งแต่เมื่อคืนหนูยังไม่ได้ดูอะไรเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้กำลังสร้างปราสาทอยู่นะครับเหลือเวลาอีก1ชั่วโมง2ชั่วโมงประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็ที่เหลือก็เก็บไปก่อนนะครับนี่เยอะแยะตาแปะอันนี้ผลิตไว้ก่อนเลยโอเคอะไรอีกบ้างครับนี่อันนี้ก็เก็บไว้ก่อนผลิตไปปึ๊บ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 ไอ้นี่ถ้วยครับถ้วยนี้ต้องผลิตอีกนะครับต้องการเยอะแยะโอ้หมดเหรอไม่กอดเหลือเชื่อว่าหมดปกติสร้างไว้เก็บไว้เยอะแยะเลยนะครับ ได้มาแล้วอันนี้ก็สร้างไว้ก่อนนะครับอย่าให้มันว่างเด็ดขาด อย่าอู้อย่าอู้อู้ไม่ได้นะครับ สร้างไปก่อนโอเคตอนนี้นะครับหมู่เกาะโซดาผมก็สามารถเปิดได้แล้วนะครับแต่ว่ายังสู้ไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าพลังยังไม่ถึงนะครับผมพลังอยู่ตอนนี้อยู่ 40,000 กว่าเองนะครับอุ้ยได้รางวัลมาด้วย เฮ้ยดีดีพามมีอะไรบ้างโอ้ได้ตังค์มา500,000เลยเหรอ โอ้เยอะแยะนะครับตังค์ล้านกว่าแล้วผม พามได้มา 4,000 โอ้ my god อะไรเนี่ยต่อสู้เหรอโอ้โห 84,000 นะครับยังไม่ไหวเว้ย อันนี้ล่ะ อันนี้ 79,000 นะครับ ส่วนอันนี้ 65,000 นะครับไหวไหมเนี่ยลองดูก่อนแล้วกันนะครับเตรียมพร้อมเลย มาดูซินะครับว่าจะรอดหรือเปล่านะครับ ไปต่อสู้กันรอดไม่รอดค่อยว่ากันนะครับ <laughs> ไปกอดชิ้นมะพร้าวเหรอจัดไปเฮ้ยผมเตรียมทีมผิดมานี่ บ้าแล้ว เอ้ยเอ้ยไหวไหมเนี่ยโอ้โห พี่ดาบเลือดของเรานะครับพลังเกินครึ่งแล้วโอ้ my god นี่เนี่ยอ้าวตายห่าไปโอ้ดีว่าฟื้นกลับมาได้นะครับ โอ้โหตายไปแล้ว <laughs> โอ้น่าจะไม่ไหวว่ะเฮ้ยโอ้รุนแรงมากรุนแรงมาก เรียบร้อยไม่ไหวนะครับ เฮ้ย ต้องอาบแดดก่อนเหรอเตียงอาบแดดเลยนะครับจัดไปอาบแดดก่อนก็แล้วกัน อาบแดดไปก่อนนะครับแล้วก็เราก็ไปลุยอื่นกันดีกว่านะครับผมเป็นหอคอยเค้กสุดโอลหมาดก็แล้วกันมา อยู่ใน อะไรเนี่ย11เหรอ อันนี้นะครับเปิดหีบเลยพาม ไหนได้อะไรบ้าง อ้าวโอ้ได้เพชรมาอีก 1,000 ไม่ก็เยอะแยะเลยนะครับ เราอยู่ด่านที่เท่าไหร่แล้ววะเนี่ยอืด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 เราอยู่ด่านที่19แล้วนะครับ เป็นโอเค19ก่อน พร้อมเลย ไหนขอตั้งค่าทีมก่อนก็แล้วกันนะครับนี่ตัวนี้วางแทนไปเลยนะครับแล้วก็เจ๊มานี่โอเคเป็นคุกกี้ epic หมดทุกตัวแล้วนะครับตอนนี้ไม่รู้ว่าจะดีหรือเปล่านะครับพลังการต่อสู้ก็ 45,000 นะครับ ของมัน 85,000 โอ้โห แพ้อีกแน่นอน ไปลองดูซิรอดหรือเปล่านะครับมา ตัวอีเจ๊มะนาวของเรานี่พลังโคตรแรงเลยนะครับดูคลื่นดูพลังคลื่นนะนั่นไงไปแล้วปั๊บปั๊บโอ้โห สุดยอดแห่งพลังนะครับ พลังแรงมากนะครับโจมตี 8,500 คิดดูมาต่อเนื่องครับผมโอ้เจอรถแล้วน้องดาบนี่ก็แรงนะครับผมแต่ว่าพลังของมัน reload ช้ามากนะครับ20 วิเลยทีเดียวนะครับส่วนเจ๊ห่วงนี่ก็รุนแรงมากนะครับโจมตีได้หลายๆตัวนะครับผม โอ้โอ้ได้อยู่ได้อยู่เว้ยโอ้โหคลื่นมาต่อเนื่องส่วนเจ๊พริกนะครับก็ลอบโจมตีไปจากด้านหลังนะครับผม ฟันเข้าไปโอเคเจอบอสแล้วนะครับป๊อปปั๊บโอ้โหคลื่นพลังแรงมากไงต่อไงต่อจะไหวไหมเนี่ยจะไหวไหมพลังยังไม่ถึงครึ่งเลยนะครับยังไหวอยู่ ไงเรียบร้อยอีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัวไอเรียบร้อยตายห่าตายโหงไปซาเฮ้ยชนะได้เฉยนะครับอ่าฮะ very good ชนะมาได้ชั้นถัดไปเลยก็แล้วกันนะครับ ลองดูซินะครับ พลังการต่อสู้อันนี้ก็ 20,000 กว่าเองเหรอนะครับเป็นกองทัพเค้กชั้น 20 ผู้สิ้นหวังเหรอ อ๋อสู้กับพวกคุกกี้กันเองนะครับกองทัพคุกกี้โอเคครับพร้อมแล้วก็ไปกันเลยมาครับชั้น 20 แล้วตอนนี้จัดไปน้องดาบฟาดไปเลย โอ้โหโอ้โห ไม่เหลือครับโดนขนาดนี้นี่เน่เรียบร้อยโอเค ผ่านไปได้อย่างง่ายดายครับผมวันนี้พลังการต่อสู้น้อยไงไงล่ะสุดยอดโอ้ยได้มาเยอะแยะเลยนะครับ ไหนดู stat หน่อยสิ นี่ครับอีเจ๊มะนาวของเรานะครับสุดยอดมากเลยพลัง 46,000 นะครับเยอะกว่าเพื่อนเลยนี้รองลงมาก็เป็นเจ๊พริกนะครับเจ๊ซอสพริกแล้วก็ต่อไปก็ประมาณนี้นะครับผมโอเคชั้นถัดไปกันเลยไหนลองมาดูสิครับว่าด่านนี้เราจะรอดหรือเปล่านะครับ 85,000 โอเคเริ่มการต่อสู้ไปมาเลยมาเลยโอ้โหโดนตีน่ากลัวมาก จัดไปแล้วด้านบนเรียบร้อยไปหนึ่งนะครับเจ๊ห่วงครับเจ๊ห่วงฟาดไปอีกเจ๊ห่วงม่วง ลอบสังหารไปด้านหลังนะครับโอ้โอ้โอ้โหชิบหายแล้วน้องดาบกู <laughs> น้องดาบพลังเกินครึ่งแล้วครับตอนนี้ไหวไหมเนี่ยฮึบจัดไปช่วยหน่อย เรียบร้อย น้องดาบอีกหนึ่งทีโอเคได้อยู่นะครับเจอบอสแล้วนะครับจะรอดหรือเปล่าปั๊บปั๊บ อย่าตายก็แล้วกันนะครับ รอดไหมเรียบร้อยอีกหนึ่งตัว ชนะได้โอเคเลยผ่านมาได้ด้วยดีนะครับผมอุ้ยด้านนี้มาเยอะแล้วนี่นะครับ ดาว up level นะครับโอเคขออีกหนึ่งชั้นก็แล้วกันนะไปเลยมาดูซิ 89,000 โอ้โห เยอะไปไหนเนี่ยดูสิครับว่าจะรอดหรือเปล่านะครับถ้าไม่รอดก็ค่อยไป up level กันก่อนนะครับผมจัดไป เริ่มการต่อสู้ครับผมมาสิมาชั้น22แล้วนะครับ โอ้โอ้มาถึงก็โดนนี่โอ้ดูท่าน่าจะไม่ค่อยไหวนะครับ จัดไปโอเคได้แล้ว พลังถึงครึ่งแล้วยังเนี่ยยังไม่ถึงเลยนะครับ โอ้ด้านหลังจัดไปแล้วนะครับเจพริก ด้านหน้าจัดไปคลื่น ไง สุดยอดเลยเจคลื่น นี่ไงนี่ไงจัดไปเลยนี่ไง <laughs> เพิ่มพลังมาครับโอเคอีก2ด่านก็น่าจะถึงบอสไหวไหมโอ้โอ้โอ้นี่แน่โดนคลื่นเข้าไป นี่นกก็ตายห่าไปอ่ะคิดดูมาแล้วครับเจอบอสแล้วตอนนี้ ต้องไหวนะเว้ยไอ้เน่พลังโอ้โหเจ๊ขึ้นเจ๊ขึ้นโอ้ไม่ได้ใช้พลังเจ๊ขึ้นโดนสตันซะก่อนอย่าตายห่ากันแล้วกันนะโอ้มันยิงธนูอ่ะ เรียบโอ้โห ผ่านได้เฉยชนะได้เฉยนะครับสุดยอดมากเลยนะครับ5ตัวนี้ very good ออกเลยแล้วกันนะครับโอ้นี่นะครับเราต้องมาเลือกเหรอ เราต้องมาเลือก2ด่านนี้นะครับโอเคเดี๋ยวออกไป up level กันก่อนดีกว่านะครับมาครับมาเราก็มา up level ให้กับน้องคุกกี้กันก่อนก็แล้วกันนะครับเอาเป็น พี่ดาบเลื่อยก่อนก็แล้วกันนะ ไหนดูซิ max ได้ไหม max โอ้โห max ได้เว้ยแต่พลังกูหมดเลย <laughs> โอเค up ไปเลยเลเวล40นะครับ max แล้ว very good ต่อไปก็เป็นเจนี้อ่ะ ได้มาวะเนี่ย ได้แค่นี้แหละโอเค <laughs> เอาไว้หมดไป โอเคครับหมดแค่นั้นนะครับหมดแล้ว ต้องสะสมกันต่อไปนะครับผมนี่ไงนี่ไงบ้านคุกกี้ได้มาอีกนะครับแล้วก็มีกิจกรรมอะไรด้วยเนี่ยโอ้โหได้มาแล้วได้มาแล้ว เฮ้ย
หนวกหูจังหรือว่าคุกกี้เจ้าหญิง
จะเอ๊ะเดี๋ยวนะต้องใช่แน่ๆ
คุกกี้เจ้าหญิง
คุกกี้เจ้าหญิงอยู่ที่ไหนนะ
โอ้ยตกใจหมดเลยอยู่ๆจะตะโกนทำไมล่ะ
อย่าตะโกนแบบนั้นสิเมื่อกี้คุกกี้เจ้าหญิงเพิ่งจะฟื้นแท้ๆคนจะตกใจแน่เลยรู้สึกตัวแล้วใช่ไหมคุกกี้เจ้าหญิง <laughs> เสียงเป็นอะไรครับเนี่ยที่นี่น่ะคือหมู่บ้านมะพร้าวนะ
เธอเป็นใครถอยไปเดี๋ยวนี้คุกกี้เจ้าหญิง
เป็นอะไรหรือเปล่าฮะ
ที่นี่คือเกาะมะพร้าวฉันคือคุกกี้รสมะม่วง
เอารสมะม่วงอยู่เกาะมะพร้าวนะครับคุกกี้เจ้าหญิงปลอดภัยดีไม่มีรอยฟกช้ำไม่ต้องกังวลหรอกนะ
มะพร้าวรสชาติมีเอกลักษณ์จังเลยเธอเองก็รีบมากินสิ
ที่ประดับหัวของเธอทำขึ้นมาซะสวยเลยเชียวนะ เฮ้ยค่อยยังชั่วไม่เป็นไรที่ประดับหัวนั้นเดี๋ยวฉันใส่เองนะมีการงอนด้วย <laughs> ว่าแต่เจ้าพวกที่โจมตีพวกเรานั้นคือใครนะที่พักผ่อนแบบนี้ทำไมถึงเจ้าพวกมันผ่านมาได้นะครับ พวกนั้นคือกลุ่มโจรสลัดทุเรียนโอเคเป็นพวกโจรสลัดที่เริ่มมีชื่อเสียงเมื่อไม่นานมานี้ตามปกติแล้วมันไม่น่าโผล่มาสถานที่ท่องเที่ยวเกิดอะไรขึ้นนะก่อนหน้านี้ได้ยินว่าหมู่บ้านถูกยึดครองไม่คิดว่าจะได้รับผลกระทบแบบนี้เลยนะฮะโอเค เดี๋ยวนะค่อยๆพูดช้าๆให้ชัดๆหน่อยได้ไหมโอเคกูไม่ฟังมึงแล้ว <laughs> มาต่อครับผมอันนี้รับมาโอเครับมาแล้วมีอะไรอีกบ้างครับเนี่ยรับอีกเหรอโอเคมาสุ่มกันก่อนดีกว่า นี่สุ่มคุกกี้ระดับสูงนะครับ4ครั้งมาเลยดูซิจะได้อะไรบ้างโอเคได้เจ็ดชิ้นส่วนมาอีกแล้วนะครับอีก3ตัวมาสกิปไปเลย มา โอ้ยได้คุกกี้นี้มานะครับ ไปอีกหนึ่ง จัดไปโอเค ไม่ได้อะไรมาสักสิ่งหนึ่ง ไอ้นี้จัดไปอีกโอ้ได้อะไรหรือเปล่า พามโอ้ได้มาอีก1ตัวแล้วเหรอต่อไปก็เป็นสมบัตินะครับ3อันโอเคอันใหม่มา1เฮ้ย ได้อะไรมาบ้างโอเคอันนี้ก็มีแล้วนี่ จัดไปอีก1อันโอ้สมบัติใหม่นะครับตอนนี้เรามีเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย สมบัตินะครับเรามี15ใน17แล้วเหรอเร็วมากๆเลยนะครับเหลืออีก2อัน โอเคแล้วเราก็มาสุ่มกันในนี้กันอีกครั้งนะผมสุ่มได้เลยถึง7ครั้งนะครับมา ดูซิ7ครั้งจะได้อะไรสักตัวหรือเปล่านะครับพามเอาไม่ได้อีกแล้ว <laughs> ได้แต่วิญญาณนี้บอกเลยนะครับ ได้แต่วิญญาณอย่างเดียวเลย นี่ได้มาอีก1ตัวนะครับมีแล้วตัวนั้น ต้องเอาตัวใหม่สิตัวนี้ก็มีโอ้ยังไม่มีนะครับแต่ว่าได้มาวิญญาณได้เป็นวิญญาณมา ป้ามีแล้ว เจ๊ของเรานะครับเจ๊ทับทิมสกิปไปเลยเอ้ยเฮ้ยน่าสนใจอันนี้ได้หรือเปล่า โอ้โห แม้ที่อยู่ในที่มืดมองไม่เห็นทุกสิ่งได้เลยมาครับเนี่ย ตัวอะไรเฮ้ยโอ้โห อะไรจะเท่ขนาดนี้พามตัวอะไรเนี่ยคุกกี้รสลูกเกดดำนะครับโอ้โห สุดยอดเลยนะครับ epic ตัวนี้ได้มาอีกหนึ่งตัวนะครับโอเคสุ่มอีก2ครั้งจัดไป ไอ้นี้ไม่ได้อะไรนะครับได้มาแค่วิญญาณจัดไปอีกหนึ่งครั้ง ก็อุ้ยได้นี้มาเหรอ วิญญาณของเนี่ยครับตัวนี้นะครับคุกกี้นางฟ้าทะเลโอเคครับผมซึ่งตอนนี้นะผมมีคุกกี้อยู่ด้วยกัน28ตัวนะครับใน51นะครับเหลืออีกตั้งหลายตัวเลยเนี่ยตัวนี้พลังการโจมตีเป็นยังไงบ้างครับเนี่ยมันสายซุ่มโจมตีเหมือนกับตัวไอเจซอสพริกเลยนะครับถ้า up level ตัวนี้มันจะเจ๋งกว่าหรือเปล่านะก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวลองมาดูกันดีกว่าเนาะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ DZee Gamer ขอพักไว้เพียงแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับสามารถ add เพื่อนมาได้นะครับผมตอนนี้โอ้มีคำขอมาแล้วนะครับตอบรับไปให้หมดเลย4คนนี้นะครับใคร add มาผมตอบรับหมดเลยนะครับ ตอบรับไปอีกหนึ่งโอเคครับผม very good นะครับถ้าชอบกดไลค์แชร์กดแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีไปละจุ๊บๆ
ไปแล้วครับ